มาแหละอู้ว่ะ
เดี๋ยวมึงตายนะ กลัวเลย
ถ้ามันยิงได้ไงอ่ะกูรอบอยู่หลังนี้แล้ว
ไลค์กดแชร์เพื่อนทุกคนนะคะ ตัวนี้แหละมึงแอคไซมาเลยป่ะแอคไซมาเลย แอคไซมาเลย แอคไซมาเลย
กาเดเวอร์สอง
เออเบอร์สองแรงแต่เบอร์สามแรง
ใช่เก่งมากเลยเพื่อน
ยืมโหล
แค่นั้นแล้วเนาะ
มันรูดมันออกไป
ล้อมโอ้ยเพื่อนเพื่อนตายเนาะ
แอมซอรี่เพื่อน คอยใช้ข้างหน้า
มันอยู่ในเกอร์ แอบแล้ว
ไอ้ควาย เอ้ยคืนยังโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าในนี่ห้องไอ้นี้ไอ้บ้านนี่ยังผมมาอะไรยังโอมาเดอะฟักเกอร์ คืนยังเอ้ยแปลงยังคอนเกตที่ให้ไปนะเอาไปแปลงยังแปลงยังทำตัวเหมือนเท่ใส่แมสแต่ไม่แปลงฟัน <laughs> มันเกินอ่ะ ไม่โดนกลัวแล้วลม น็อกนึ่งน่อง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  อ๋อนี่ก็วิ่งออกไปหน้าเชแต่เทนี่ยิงจากทางนั้น เอากูตายโอ้โหมันวิ่งออกไปหลังที่มันไปยิงข้างหน้าเผื่อได้อยู่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว อ้าว มันจะวิ่งมาผมแต่เดี๋ยวผมเปิดโปรมองอยู่พอดี น็อกไป กูจะเปิดโปรหน่อยยิงไม่เข้าอะไรยัดแน่ โอ้ใครปาระเบิดอะครับใครปาระเบิดอะครับเพื่ออะไรอะเพื่ออะไรอะครับ โอ้น้องเกินไปเปล่าน้อง พี่กำลังจะตึงอยู่พอดีเลยอะครับเกินไปเปล่า
แบบว่าความอะไรในนี้
เยสสไนโคตรตึงเยสเยสเฮ้ยโบแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันโป
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยิงว่าอย่างเดียวเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เลย เฮ้ยมาร์ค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  เฮ้ยสายคว้านาลั่งเลยเยอะเกิน เพลงน้องเพลงน้องพี่จะเก็บช็อตน้องพี่จะเก็บช็อตน้อง โอ้ยเชี่ยเปิดโบละเอ็กเปิดโบละเอ็กเปิดโบละเดี๋ยวผมเองตัวสุดท้ายข้อตัวสุดท้ายข้อคนคนหญิงเขาจะออกโลงอะน้องคนหญิงเขาจะออกโลงอะ กูตายกูกูตายโอ้โหข้างหลัง มันลองโบลองผมโบแน่เลยอะ โอ้โห กูจะตายน้องช่วยพี่หน่อยพี่จะตายละไอ้วัวลานมาเดี๋ยววัวลานไอ้วัวลาน ไอ้วัวลานไอ้วัวลานมาเดี๋ยวไอ้วัวลาน <laughs>